ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่อขอบคุณปติวขอบคุณพี่สุรทินนะคะที่แนะนํามานะคะวันนี้เรามาพบกับเคสนะคะพบกับเคสมีคนเข้ามาเยอะหรือยังคะเดี๋ยวเรามาตัดน,นะคะวันนี้เราจะมาพบกับเคสที่ถือว่าสําคัญมากๆนะคะเป็นเคสที่ทานน้ํามันงาดํานะคะทานน้ํามันงาดําของเราเนี่ยนะคะเนี่ยนะคะ แล้วเห็นผลนะคะแล้วเห็นผลเป็นเคสในสายในในสายทีมงานของอัพแจ็คนี่แหละค่ะนะคะ,นะคะก็เดี๋ยวเราคุยกับเขาไปเลยพร้อมๆกันนะคะ,ะเคสนี้ต้องบอกว่าเป็นอมภพนะคะ,ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรนะคะชื่อสมศักดิ์เทียมนาคครับเล่นชื่อเล่นที่เปียกครับพี่สมศักดิ์เทียมนาคนะคะพี่เปียกนะคะพี่เปียกหนูดูพี่ปกติมากเลยก่อนหน้านี้พี่เป็นอะไรคะ ครับเป็นอามพึกครับอามพึกพี่เป็นอัมพฤกษ์นานแค่ไหนแล้วก็เข้าจากโรงพยาบาลก็ไม่ได้นะหลายเดือนแล้วสามสี่เดือนแล้วมั้งีเดือนแล้วไม่ไ <c oughs> เห็น,หเ,น,นเห็นเห็นพี่อารีบอกว่าพี่เป็นเป็นอัมพฤกษ์มาสองปี แล้วเด,เดินไม่ได้นะเดินไม่ได้มาสองปีแล้วก็วนอนติดเตียงนะนอนติดเตียงอยู่ตรงเนี้ไไค่ะน,นะคะแล้วก็ใช้วอล์กเกอร์ในการที่จะช่วยเดินนะคะแล้วมีการรักษากับหมอโดยปกติก็คือไปหาหมอธรรมดาเหมือนหมอท้องผที่รักษาคอ๋อหาหมอที่ไหนแลคะสมุทรปราการครับอ๋อหาหมอที่สมุทรปราการแต่ก็รักษามาสองปีแล้วยังไม่ดียังก็ก็ทรงๆยังไม่ได้เดินได้เนาะ,ะทๆๆๆๆๆๆ่านี้ ดีขึ้นเลยไปโรงพยาบาลแล้วเหมือนเหมือนกับรักษาเราแต่มันไม่ดีขึ้นกว่าเก่าเหมือนเดิมช<ห>า,าคือขาชามือชาก็เหมือนเดิม,มเดินไม่ได้เหมือนเดิม <หา S 2> เราก็ไม่รู้ว่ามันรักษาได้ยังไงเราก็หมดปัญญาเหมือนกัน <หา S 2> ตอนนั้นผ่านมาสองปีแล้วพี่พี่สุรินกับป้าติ๋วได้มาแนะนำน้ำมันงาดำให้เราก็เริ่มทานไป ทานไปได้ประมาณเท่าไหร่ตั้งแต่หลังจากนั้นประมาณเท่าไหร่ประมาณจาไม่ได้นะผมอ๋อพี่<อ>เดี๋ยวนะคะถามพี่อารี<อ>พี่อารีคะมมอขอเชิญนิดหนึ่งคะ่ะอ,อ่าพี่อารีเชิญด้านน,นนี้เลยอยู่ข้างหลังเลยคะ่ะ<อ>พี่อารีคะหนูไลฟ์สดอยู่นะคะหนูเอเมื่อสักครู่เนี่ยได้คุยกับพี่อาลีคร่าวๆว่า เห็นพี่อริบอกว่าพี่สมศักดิ์เนี่ยเป็นอัมพฤกษ์มาสองปีแล้วก็จากนั้นก็มีการรักษากับหมอธรรมดาเนี่ยแต่ว่าอาการมีแต่ทรงยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่เดินไม่ได้นะคะก็ยังใช้อล์อกเกอร์ใช้อะไรช่วยเดิน,ดน,ดนใช้ไี่เดินช่ค่อยพยุงค่ะพยุงเวลาเวลาจะอาบน้ําก็ให้ไปนั่งแล้วก็ช่วยแกอาบอแบบว่าไม่ให้แกยืนเนี่ย พี่อาลีเนี่ยเป็นเป็นภรรยานะคะเป็นคนที่คอยดูแลเนาะทีน,นี้พี่ตอนนี้พี่เขาอาจจะไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่เพราะว่ายัางเพิ่งจะหายแล้วก็เลยต้องถามกับทางพี่ว่าพี่เขาเนี่ยเริ่มกินน้ำมันงาดําตั้งแต่เมื่อไหร่คะปลายเดือนธันวาปลายเดือนธันวานะคะปลายเดือนธันวาแล้วแล้วกินไปไปไปแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นอะที่ท,ที่รู้สึกว่าด<อ>ีขึ้นเลยตอนไหนค่อยๆยังานยเอออื ใช่ใช,ใชค่อยค่อยดีขึ้นอ่ะค่อยค่ดีขึ้นระยะเวลาประมาณเท่าไหร่คะที่รู้สึกว่าเห็นเปลี่ยนเลยที่มันเดินได้เลยอะค่ะเปลี่ยนไม่เคยสังเกตเลยตั้สังเ,เ,เกตต้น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 ปีมาการานี้เดินได้แล้วไหมเ,เอ๋องั้นแสดงว่าทันทันวาเนี่ยกินแต่ว่า มกรานี่ยเริ่มเดินได้แสดงว่าเดือนเดียว,ว,ยวยใช่ไหมประมาณเดือนหนะึ่ง<ไ>ปลายเดือนปลายเดือนมกรานี้เริ่มเดินได้เพราะว่าปลายธันวาปิ๋วเอามาให้แล้วก็ทานแล้วก็ก,ก็เริ่มเริ่มคอ่อยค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 ่อยขึ้นไปอ๋อที่เห็นบอกบอกว่าพี่เขาเป็นเป็นเป็นนิ้วใช่ไหมอ่าใช่ไหมอ่าเป็นนิ้วเป็น อ้าเดี๋ยวเอามาให้ดูพอทแล้วมันเลือดออกมาพอนฉีแล้วมีเลือดออกมาเราก็ไม่เลยหยุดไม่เคยไม่กล้าทานอ๋อนี่นี่นี่อนนิ้วที่ออกอ๋อนี่นี่นี่คือก้อนนิ้วนะคะก้อนนิ้วที่พี่เขาเขาฉี่ออกมาเนาะมันเลือดมันมีเลือดเสร็จแล้วก็มันปวดมันปวดแล้วคยซื้อยาแก้ปวดมาเลยเบ่งออกมามีอันี้ออกมาสองเม็ด ออกมาเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยอะเลือดมีเลือดออกมากับเลือดอ๋อมีออกมากับเลือดแล้วนี่เอาไปล้างออกอ๋อค่ะอันนี้ที่ที่นิ้วที่มันหลุดออกมาเนี่ยเดือนเดือนไหนคะเดือนมกราเลยเหรอคะใช่ประมาณนั้นแหละประมาณนั้นนะคะอ๋อค่ะอันนี้อันนี้ดีกว่าหายก่อนหายก่อนขาขวาต่อไปก่อนคือขาขาด้านขวานี่เป็นยังไงบ้างที่ว่าตอนนั้นตอนนั้นเป็น้านคันนะชาที่ไปนักคันค่ะคันและชามาถึง มันถึงจะพกเลยค่ะคจะเดินยังเดินเองไม่ได้เดินเองไม่ได้ตอนนั้นยังเดินออกไม่ได้ค่ะเราเดินเองไม่ได้ต้องทํำยังไงคะก็เราไปไปไหนถ้าจะไปไหนก็มีลูกชายประคองไปกชายประคองครับประคองไงไนก็ลูทชายประคองไปค่ะตอนนี้ตอนนี้เนี่ยคือนอกจากได้เรื่องของนิ้วก็ออกมาเรียบร้อยแล้วครับขาตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะมันค่อยๆหายขึ้นเรื่อยๆตอนเนี้มันมันเกือบจะดีเกือบจะปกติแล้ว อาจจะเหลือแค่5% 3% 4%หรือ5%เองหรอประมาณนี้ยันก็ได้5%นี่หายแสดงว่าพี่เดินได้แล้วอะงั้นงั้นช่วยเดินโชว์ให้หน่อยค่ะไปช่วยกวาดถนนด้วยนะคะโอ้ไปกวาดถนนได้ด้วยเอาละโอ้ลองลองเดินลุงไปลองไม่ขวากขวาวยนะอ่าโอ้นี่ค่ะอ่าเนี่ยค่ะเนี่ยเดินได้แล้วนะคะเนี่ยเคสอมมาพึกอมมาพาด กินน้ำมันงาดําไปเดือนเดียวนะคะเดือนหนึ่งเดืนประมาณเดือนหนึ่งเลยเพราะว่ากิจปลายธันวานแล้วก็มกราลรูล้สึกอนอกเหนือจาก<ม>ที่เช้าๆมีวิ่งได้ด้วยโอ้โหตอนนี้ตอนนี้ลุกมาทำขนมทำขนมทำขนมเหรอต้มต้มต้มแกงอ๋อต้มต้มงาดำอ๋อตอนนี้มาต้มอ๋อตอนนี้ขอบคุณมากๆ<ม><า>ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะโอ้โห โควิดนะคะอ๋อโอเคถือว่าขอบคุณมากๆเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอืมค่ะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวนะคะ